สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลาตีสามครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการเจอกันของสองยอดทีมจากเมืองผู้ดีอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโรงละครแห่งความฝันต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับ
สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ Betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สถิติการพบเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเจ้าถิ่นทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยไปได้ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง เกมครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มช่วงหลังถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่หลังเก็บชัยไปได้แค่ หนึ่ง เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกม ส่วนผลงานในบ้านก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันหลังเก็บชัยไปได้ สอง แพ้ไปถึง สาม เกม เกมนี้ด้วยการนำทัพของเอดิธเทนฮากจะพาทัพปีศาจแดงมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีอังเดรโอนานา รับหน้าที่เฝ้าเสา จอห์นนี่ อีแวน กับวิลลี่ คัมบาร่า ยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ คอบบี้ ไมนูบัญชาเกมแดนกลางร่วมกับบูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วนที่เด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด คริสเตียน เอริกเซน และรามุส ฮอยลุนครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ฟอร์มถือว่าทำได้ดีไม่น้อยหลังเก็บชัยไปได้ สาม เสมอไป สอง ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีหลังเก็บชัยไปได้ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง เกม เกมนี้ด้วยการนำทัพของอูไนเอเมรี่จะพาทัพสิงห์ผงาดมาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยจะมีเอมิเลียโน มาร์ติเนส รับหน้าที่เฝ้าเสา เกียวมองลองเล กับดิเอโก คาร์ลอส ยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ จอห์นแม็กกิน กับดักซาร์หลุย บัญชาเกมแดนกลาง และที่เด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านมุซาดิยาบี้ และฮอลลี่ วัตกินครับเกมนี้เปิดราคามาที่เจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าอยู่ที่ราคาปอปอเกมนี้ทางด้านเจ้าถิ่นถือว่าเปิดบ้านรับศึกหนักอีกหนึ่งเกมหลังแอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมรั้งอันดับสามของตารางเกมรุกโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่องเกมรับรัดกุมไว้ใจได้ต่างจากเจ้าถิ่นทั้งทีมต่างคนต่างเล่นประสานงานกันยังไม่ลงตัวผลงานในบ้านก็ย่ำแย่เกมนี้จึงมองว่าทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าบุกดับซ่าทัพปีศาจแดงแพ้รวดเกมที่สามติดต่อในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ